ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มุกจะพา ออกไปดูรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวกันค่ะ นี่จะขี่เบฟพ่อไปนะคะ ส่วนรถมุกนะคะ ไม่ขี่ค่ะ ทำมาจอดเดี๋ยวมุกขอตัวขับรถเป็นทุ่งนาก่อนนะคะ ทุกคนฮะ
นี่บ่มีพกโพ
คือของเฮานะ
นี่ของเขามันมีพกโพเด้ ตัวนี้บ่มีเลยเขาเฮ็ดรุ่นใหม่รุ่นใหญ่อ่ะเห็นบ่
ขั้นที่เฮาไปเบิ่งมันคือกันบ่ของเฮาตอนนั้น
อันนั้นมันมีอันนั้นเขาถอดออก
อ๋อ
คันเฮาถอดออกคันเฮาถอดแต่เฮาต้องเปลี่ยนตัวนี้
อันนี้ข้อแต่งหมดเลย
เขาแต่งหมดเลย
เขา
ข้อนู้นเขาเอ้ยอย่างนู้นเลยนะ
ข้อสปริงพร้อม
อ๋อ
ของที่ละ
เก๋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 
สปริงเขานี่ส่ำแขน
เห็ดมาแล้วคอเห็ดมาแล้ว
เออ ถ้าเบอร์ถ้าเบอร์เราเราดูเนาะ
นิ่มดีขนาดแน่น
เวียเวียโตเลย
เขาเขาซื้อมาเท่าใดนะเขาบอกมึงนะจำบ่ได้ให้ให้เตะเตะเปิดเตะฟังเนี่ย
ตอนนั้นตอนนั้น
<laughs> ดังสำตุ๊ดวะ <laughs> เออกระดังกว่านั้นเลยอันนี้ คือหยังเขาเฮ็ดเฮ็ดหยัง
สวยเจี๊ยบ
โอ้ยกูบอกกูกับ
เข้าไปเลย
อ๋อเขาเชื่อมไปเหยียบ เฮ็ดเฮ็ดคือเนาะ อันน้อยๆนั่นก็เอาไปเหยียบ
เบรก
ฮะ
เบรกเวลาขึ้นขึ้นแค่เดินเข้าก็ล็อกไว้
อ่ะมันบ่คือเลยหกสิบนะ
บอก
ฮะ อ๋อเทใช่ไหม ของเทของเทหลากไปใส่หลากซื้อของเก่า คันขาลังนะเอาไปเลยลานตาซินน่ะ คันนั้นเอาไปลานตาซินเลย ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
บาท
ขี่เวฟพอมาค่ะ
อนุเมียนดีเนาะ
เวลา
มอไซค์มุกไม่ขี่นะคะมันจะพังละ ก็ รถพ่อคันหลังนะคะคันหลังก็เก่าสิ เอาพ่อไปไหนให้พ่อไปใส่
ใส่เขา
เอาละท้ายยัง
เอาก็ถ่ายเขาไม่ค้นเขาด้วย
อ๋อ เออเนาะ เอาล่ะนี่มันจะไปเกี่ยวได้บ่สัน สอบยัง
โอ้ยได้
ได้ได้บดปีละสอมบดปีแล้วไง
เกี่ยวได้แล้วเดี๋ยวก็รับขึ้นบ้าน
อ๋อ คันนี้เป็นคูโบต้าเจ็ดสิบนะคะเพิ่งไปเอามาใหม่ใหม่ของเราแต่อาจจะเก่าของเขานะคะรถหลายปีแล้วนะคะอันนี้ทำสีใหม่ พอแต่งมาเรียบร้อยนะคะ สปริงทอแขนวาสัน พอสปริงนะคะ ส่วนคันนี้รถพ่อมุกนะคะเกี่ยวเสร็จแล้ว มาละ สีเขางามวะเนาะ เฮ็ดมาอีหลีบ่
ตู้ก็แต่งไหม
ตู้ก็แต่งอีก เฮ็ดหลายเถอะวะ
แต่งแบบบ่มีติดตู้อ่ะ
บ่บ่ติดตู้เลยนะโอ้เสือได้บ่ ถือเขา ล่มใส่น้ำมันสิบ่ติดบ่ เออลองหาได้ลองเบิ่ง อ่าคันนี้ทำมาเยอะนะคะ วันนั้นมุกถามราคาอยู่นะแล้วก็ถามด้วยว่ารถกี่ปี แต่มุกจำไม่ได้พ่อน่าจำได้วันนั้นพ่อโทรไปถามนะคะอันนี้เป็นรถของ อ่าญาติห่างๆของพ่อนะคะ ให้มาช่วยเกี่ยวค่ะ เอามาลองด้วย ส่วนรถพ่อมุกโอ้โหสภาพไม่ต้องสืบนะคะสิบสี่ปีค่ะ สภาพ ถ้าเป็นคนแก่ก็ฟันหลุดหมดแล้วอ่ะ หลุดหมดปากอ่ะ <laughs> ก็คือ มันเก่าแล้วเนาะหลายปีแล้วอ่ะ ก็รอดูกันนะคะว่าเจ็ดสิบที่จะไปเอามานี่ยังไง อะไรยังไงแต่ ก็ว่าจะเอาแต่ไม่รู้จะเอาจริงไหม นี่ก็เป็นรถขนข้าวของเรานะ สวยอ่ะสวยสวย
นั่ง จะรวยปะ
คว้าคว้าคันนี้จักปี เจ็ดปี เห็นบ่ดังบ่เสีย ของเราไปเบิ่งสี่ปีห้าปี ไม่เชื่ออีก อันนี้เจ็ดสิบคันนี้เจ็ดปีนะคะทุกคน โอ้ เหมือนแกะกองเลยอ่ะ เหมือนไม้แกะกองเลย
มีสปริงบอก
อืมว่าแต่ไงซ้ำเขียน
ดูดีว่ะ กดเจ้าเลย
ว่าแต่ไงซ้ำเขียน
แต่ แต่แป้งเดิมมาเดิมเขาไม่ได้เฮ็ดให้เขาไม่ได้เฮ็ดซีให้
อ๋อ
เขาเขา
เฮ้
จึงจะมาเปลี่ยน
เออเฮียเฮ็ดแต่สีข้างนอก
แมน
อันนี้ทำสีใหม่นะคะ รถเจ็ดปี
เอา
โอ้โห ติ๊กเกอร์ไหมด้วย <laughs> ติ๊กเกอร์ไหมด้วย
ต่อต่อ
ครับเบิ้งคันนั้นกับคันนี้ตัวใดคือกว่า
โอ้ คันนี้เลยบอกคันนี้กับคันนี้บอก
ค่ะ บอคันคันเฮาไปเบิ้งคันพุ่นคันหาคันสี่ปีนะเจ็ดสิบนะ
คันนี้นะเนาะ โอ้ทางไงเขาครับอะไรครับ
เออวะครับผม เจ้ายังหกสิบตะอึงมาเปรียบเทียบเว้ย อ่าหมอน้ำเขา เอ้ย
ต้องคอยคอยใส่น้ำมัน
สวยสวย อะไรมามอน อันนี้จะเป็นรถพี่ปูนะคะ รถพ่อมุกจะเป็นหกสิบคันด้านหลัง ส่วนเจ็ดสิบที่พ่อว่าจะซื้อก็
เนี่ยเขาเฮ็ดข้อไหม
ยังไม่ได้ถ่ายลงนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปดูอีกทีวันไหน
ข้อเลยมา เห็นบ่ของเขาจะเป็นแบบนี้ที่เอาไปเบิ่ง
เออ
แต่
ของเฮาพันได้ ข้อพันได้แต่งกันวะ
บ่ข้อเดิมแต่ของเขาแต่งมา
เออของเฮาพันได้แต่งข้อ
จะเสียงนี่ปุ๊
เป็นยัง พ่อจะลากกลับบ้านนะคะ ดูท้องฟ้า เหมือนฝนจะตก ตาอึ่งจะลากรถกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้ตาอึ่งค่อยไปเกี่ยวต่อ โอ้ยมาไม่ทันเจ็ดสิบเกี่ยวเลยอะ ไว้มีโอกาสพ่อน่าจะเรียกมาช่วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่เพิ่งเกี่ยวนาปังนะคะทุกคน อันที่จริงอะนาปังพ่อมุกเกี่ยวตั้งนานแล้ว เกี่ยวได้ อู้ได้หลายวันแล้วนะ แต่ว่ามุกอะไม่ได้ออกจากบ้านมาถ่าย <laughs> เกี่ยวจนจะหมดข้าวเกี่ยวแล้วค่ะ อีกไม่ อีกไม่เยอะก็น่าจะหมดละ พิจารณาอยู่ อยากได้เหมือนเขา กำลังทำเรื่องกู้อยู่แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนดี คันนี้ไปเอามาอยู่ เอามาจากแกใหญ่นะคะ อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์
สาวอยู่หาแสนหา
เฮ้ โอ้ย อันนี้เขาเขาเห็ดหลายเนาะ อันนี้สามสามเก่าเอง
หลายเพราะว่า
ม่อนปิดจมูก คุณ อือหือ ฝุ่นมาทุกคน ปิดจมูกก่อน เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนเราขึ้นเทรลเลอร์แล้วกัน เดี๋ยวเราจะลากรถเข้าบ้านกันนะคะ ฝนจะตกแล้ว ฝั่งนู้นก็กำลัง เอาข้าวใส่กระบะนะคะ เดี๋ยวจะเอารถไถลากรถเกี่ยวกลับบ้าน ส่วนกระบะก็จะไปเอาข้าวลง แต่เวลารถเกี่ยวพ่อมุกพังต้องลากไปสังขะไปซ่อมไกลๆสามสิบกิโลเงี้ย ก็จะเอากระบะคันเขียวนะคะ ลากไป โอ้ดูท้องฟ้า มืดมาแล้ว ม่อนฝนจะตกแล้ว ตอนนี้ก็ เกี่ยวอยู่แถวแถวหลังตลาดช่องจอมนะคะทุกคน นาปรัง โอ้พนักงานโบกรถ เดี๋ยวเราจะเอาหกสิบ ขึ้นเทรลเลอร์กันนะคะฝนจะมาแล้วอ่ะ ลมแรงมาก ขับโดยพลทหารอู๊ด <laughs> อันเนี้ยในบรรดาลูกน้องพ่อนะ อู๊ดเนี่ยขับรถเกี่ยวดีสุดนะคะ ถูกใจพ่อที่สุดละ เป็นคนใจเย็นนะคะ แต่เสียดายออกเจ็ดสิบมา อู๊ดก็ต้องไปทหาร ไม่รู้ว่าใครจะได้ขับ บรรยากาศน่านอนมาก ขึ้นชื่อว่ารถนะคะ จะเก่าจะไหมก็ ก็รถนั่นแหละ <laughs> แต่ถ้าเก่ามันก็ต้องซ่อมบ่อย มันออกฝุ่น เสียดังถึงใจเขา <laughs> อยู่เอาอยู่เอา เออเนาะ ได้คืนเจ็ดสิบว่าอยากครับหกสิบเลยบอกกันนี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวมุกต้องขี่กระบะ รถหนักไปลงข้าวนะคะเพราะว่าลูกน้องพ่อ ลูกน้องพ่อไม่มีใครขับรถกระบะแบบหนักๆเป็น มุกต้องขับไปเองค่ะ รถหนักมันจะขับยากนะคะทุกคน ปิดปิดแรงๆ เดี๋ยว เอาเข้าไป นั่งนั่นเลยโอ้ <laughs> โอ้ฟ้าร้อง โอ้อุตส่าห์มาแบบ กูมาถ่ายคลิปไม่กูจะขี่รถไปลงเขา อะไร อะไรครับเนี่ย โอ้รถ เจ็ดสิบก็ขึ้นแล้วเนาะโอ้ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้วอู้เอาเอาเอา คักแท้ อ๋อมันว่ามีโต๊ะขำคือของเฮา มันมีแนวขำขา มันก็เลยเดิน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลากเข้าบ้าน ทั้งสองคันนะคะทุกคน ขอตัวขับรถไปลงข้าวกันค่ะยังไงก็เจอกันที่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะบ๊ายบายมาบ๊ายบาย เอฟ ซี มุกหน่อยแล้ว บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ฝนตกละ ไปเรา